นายพลดูเลยสวัสดีครับ พบกับนายพลดูเลยคลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับรถไฟชั้นสามนะครับผม การรถไฟแห่งประเทศไทยโละรถพัดลมชั้นสามตั้งงบสองร้อยเก้าสิบห้าล้านบาท นำร่องติดแอร์สี่สิบคันกลางปีนี้ เล็งรื้อสูตรค่าตั๋ว เอ็ม โอ ยู สทร ปักธงผลิตหัวรถจักรเองก่อนที่จะเข้าไปรับชม รายละเอียดในคลิปฝากกดติดตามกดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมการรถไฟแห่งประเทศไทยปักธงกลางปีนี้ประมูลปรับปรุงติดแอร์รถไฟชั้นสามนำร่องสี่สิบคันตั้งงบสองร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทเล็งรื้อโครงสร้างค่าโดยสารยันไม่กระทบกลุ่มเปราะบางชงรัฐชดเชยผ่านบัตรสวัสดิการ ขณะที่ เอ็ม โอ ยู สรท พัฒนาเทคโนโลยีนำร่อง วางโมเดลรถแอร์เป้าหมายหวังผลิตหัวรถจักรเอง ก็เห็นบอกว่าจะผลิตตั้งนานแล้วนะครับหัวรถจักรเองถ้าทำเองได้ก็ดีนะครับผม เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชยธรรมพรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างนายวิริศอมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกับดร.จุลเทพขจรชัยกูล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางองค์กรมหาชน ในคลิปนายพลก็จะพูดย่อๆนะครับว่าสทรนะครับก็คือ สถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางนะครับสทรนะครับเพื่อร่วมมือพัฒนาสามด้านหลักได้แก่ การผลิตและการพัฒนาบุคลากร ให้มีขีดความสามารถสูงสอดคล้องกับทิศทางของอุตสาหกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมและการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางของประเทศ ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าทางราง ลดพึ่งพาการนำเข้า และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม และการขนส่งทางรางของประเทศ นายชยธรรมพรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า รัฐบาลมีนโยบายและยุทธศาสตร์สำคัญในการพัฒนาระบบราง เพื่อลดต้นทุนโลจิสติกส์ เพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ โดยลงทุนหลายแสนล้าน พัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะทางกว่าสามร้อยกิโลเมตร โดยจะแล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่ต้องเร่งจัดหารถจักรล้อเลื่อน เพื่อนำมาใช้ในการให้บริการ เพื่อให้ระบบขนส่งครบวงจร แต่เนื่องจากไทยยังต้องนำเข้ารถจักร และตู้โดยสารจากต่างประเทศทำให้มีต้นทุนสูง และมีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงในอนาคต จึงมีการจัดตั้ง สถาบันวิจัยนะครับสทรเนี่ยนะครับขึ้นเพื่อเป็นองค์กรหลัก ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เพื่อนำองค์ความรู้มาส่งต่อกับทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนในประเทศ ซึ่งหลังจากนี้สทรจะลงนามความร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรม และภาคเอกชน เพื่อต่อยอดไปถึงการผลิตรถจักรต่อไป นายวิริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย กล่าวว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและสทรได้ทำงานร่วมกันมาระยะหนึ่งแล้ว โดยมีเป้าหมายร่วมกันพัฒนาและผลิตต้นแบบรถจักร รถโดยสารและรถสินค้ารวมถึงชิ้นส่วนและอุปกรณ์ต่างๆเพื่อรองรับการขนส่งระบบรางอย่างมีประสิทธิภาพยกระดับคุณภาพและมาตรฐานของตู้รถไฟโดยสารชั้นสามปรับอากาศ ให้มีความสะดวกสบายทันสมัย รวมถึงพัฒนาต้นแบบตู้โดยสารเชิงท่องเที่ยว เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางรถไฟไปพร้อมกัน ซึ่งขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมปรับปรุงรถโดยสารชั้นสามพัดลมนะครับจำนวน สี่สิบ คัน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สองร้อยเก้าสิบห้าจุดหกศูนย์ ล้านบาท เฉลี่ยประมาณ เจ็ดจุดสี่ห้า ล้านบาทต่อคัน เป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงเปลี่ยนเบาะที่นั่งและติดระบบปรับอากาศและปรับปรุงห้องน้ำเป็นระบบปิด และเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟฟ้าเป็นตู้ power car เพื่อป้อนเข้าสู่ตู้โดยสารปรับอากาศแทนพลังงานจากเครื่องยนต์ผ่านกระบวนการวิจัยทดสอบแล้วจะทำให้ขบวนรถ มีน้ำหนักเบาลง และประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำร่าง ที โอ อาร์ และราคากลาง ส่วนโมเดลต้นแบบที่สทรนำมาเสนอนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องดูว่า จะอยู่ภายใต้กรอบวงเงินและราคากลางหรือไม่ด้วย เสนอฝ่ายการพัสดุแล้ว เพื่อดำเนินการตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์คาดว่าจะเผยแพร่ประกาศเชิญชวนและเปิดประกวดราคาได้ประมาณเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้รับจ้างและลงนามสัญญาจ้างกับผู้ชนะประมาณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มปรับปรุงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระยะเวลาปรับปรุงคันละประมาณ สาม เดือน ซึ่งคันแรกจะเสร็จและเริ่มทยอยนำออกให้บริการได้กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนื่องจากจะต้องถอดรถออกจากบริการในเส้นทางเพื่อนำมาเข้ากระบวนการปรับปรุง ซึ่งจะต้องไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการให้บริการประชาชน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะปรับปรุงอีก ห้าสิบ คัน เดิมจะปรับปรุง เก้าสิบ คัน โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย มีรถบริการเชิงสังคม หรือรถพัดลมประมาณ ห้าร้อย คัน อายุใช้งาน สามถึงหกสิบ ปี อายุเฉลี่ย สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งการปรับปรุงจะเลือกรถที่ยังมีสภาพดี และอายุการใช้งานไม่มากนัก และเหมาะสมกับการใช้บนทางรถไฟใหม่ ที่มีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย ดังนั้นอาจจะมีบางส่วนที่ต้องปลดระวาง นายวิริศกล่าวว่าปัจจุบันรถไฟมีผู้โดยสารประมาณ สามสิบสอง ล้านคนต่อปี โดยเป็นผู้โดยสารชั้นสามพัดลมนะครับ สัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้โดยสารทั้งหมด โดยให้บริการรถบริการเชิงสังคมประมาณ หนึ่งร้อย ขบวนต่อวัน ที่ผ่านมาเก็บค่าโดยสารต่ำกว่าต้นทุน และเสนอขออุดหนุนบริการเชิงสังคมจากรัฐบาล แต่ได้รับงบประมาณรายปี ไม่เท่ากับที่เสนอ ทำให้เกิดปัญหาหนี้สินสะสม ขณะที่รัฐมองว่าผู้โดยสารใช้รถเชิงสังคม ต่ำกว่าความสามารถในการรองรับ ส่วนรถไฟต้องวิ่งบริการทุกวัน ทำให้สูญเสียค่าใช้จ่ายมาตลอด จึงเห็นว่าเมื่อรถร้อนเปลี่ยนเป็นรถปรับอากาศทั้งหมด ประชาชนได้รับบริการเท่าเทียมกัน จะมีการปรับโครงสร้างค่าโดยสารใหม่ ตามแผนฟื้นฟูกิจการรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทย จะเสนอแนวทางบริการ จากเดิมที่กำหนดว่า รถร้อนเป็นรถบริการเชิงสังคมหรือ พี เอส โอ ต่อไปไม่มีรถร้อนแล้ว ประชาชนทุกคนจะได้รับบริการรถปรับอากาศเท่าเทียมกัน ส่วนค่าโดยสารที่เพิ่มขึ้นจะมีบัตรสวัสดิการช่วยเหลือ ซึ่งจะขอขยายผู้โดยสารรับการอุดหนุนจากรัฐบาล ไปที่กลุ่มผู้สูงอายุ นักเรียน นักศึกษา ให้ครอบคลุมมากขึ้น ดังนั้นการปรับค่าโดยสารจะไม่กระทบกับผู้มีรายได้น้อย ดอกเตอร์จุลเทพขจรชัยกูล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง หรือสทรเนี่ยนะครับผม กล่าวว่าตามแนวคิดจะมีการพัฒนารถไฟปรับอากาศต้นแบบขึ้นมา โดยจะนำข้อมูลที่ได้จากการรับฟังความคิดเห็น ผู้ใช้บริการว่าต้องการรถโดยสารแบบใด และนำมาออกแบบ และต้องมีการทดสอบความปลอดภัยด้วย ซึ่งภายในปลายปีนี้ รถโดยสารปรับอากาศต้นแบบจะออกมา และจะขยายไปสู่การพัฒนาออกแบบและผลิตหัวจักร และขบวนรถไฟเอง ซึ่งจะมีภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในระบบ supply chain ทั้งหมด เข้ามาร่วมด้วย เนื่องจากเมื่อระบบรถไฟทางคู่เสร็จทั่วประเทศ จะต้องมีขบวนรถและหัวรถจักรเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับความต้องการขนส่งทางรางที่เพิ่มขึ้น ครับก็ความคืบหน้าเกี่ยวกับรถไฟชั้นสามที่การรถไฟแห่งประเทศไทย มีโครงการจะปรับเป็นรถปรับอากาศทั้งหมดเลยนะครับ ให้เท่าเทียมกันหมดนะครับ ผู้โดยสารเองก็ต้องปรับตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องสัมภาระต่างๆที่บางท่านกังวลว่าโอ้อย่างนี้ก็ กลิ่นหึงเลยสินะครับ ผมว่าการรถไฟเขาคงจะมี ตู้เสบียงหรือว่าตู้สัมภาระ หรือว่าประกาศ ให้ผู้โดยสารหรือประชาชนทั่วไปทราบว่า ต่อไปรถไฟเรานี่เป็นรถปรับอากาศแล้วนะ นะท่านใดจะเอา ปลาร้าปลาจ่อมหรือว่า อาหารที่มีกลิ่นขึ้นไปนี่ ไม่อนุญาต หรือว่าถ้าถ้าจะนำขึ้นไปก็ต้องแพ็ค เป็นสูญญากาศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน ที่ทำให้ไม่มีกลิ่นนะครับผมผู้โดยสารเองก็ต้องปรับตัวไปด้วยนะครับ ที่จริงก็น่าจะทำตั้งนานแล้วนะครับ บางครั้งมันก็มองว่าเหมือน แบ่งชั้นวรรณะกันน่ะ ใช่ไหมครับบางท่านก็บอก มองว่าเหมือนแบ่งชั้นวรรณะกัน นะ ก็ประมาณว่า ผู้มีรายได้น้อยอ่ะคุณก็ต้องนั่งรถชั้นนี้ ผู้มีรายได้สูงคุณก็ต้องนั่งนั่งรถชั้นสอง ชั้นหนึ่ง อะไรก็ว่าไป แต่ทั่วโลกเขาก็ทำอย่างนี้แหละเหมือนเหมือนเครื่องบินเนี่ย เขามีชั้น first class low class อะไรของเขาอ่ะ ใช่ไหมครับชั้นธุรกิจ นะมันก็แบ่งกันทั่วโลกอ่ะแต่ที่จริงบ้านเรา กำลังพัฒนาเราก็ต้องพัฒนาคน พัฒนาความรู้สึกของประชาชนด้วยนะครับ ปรับขึ้นมานิดหน่อยราคารับได้นะครับ รถเมล์ที่กรุงเทพก็เหมือนกัน คนที่มีรายได้น้อยหรือว่าต้องการจะประหยัดค่าใช้จ่าย ก็นั่งรถ รถร้อนน่ะ รถเมล์ที่กรุงเทพรถร้อนไม่มีพัดลมนะครับ <laughs> ไม่มีพัดลม นะครับผม ร้อนก็ร้อนจริงๆนะครับ แต่อยู่นี้เขาเขาพัฒนาแล้ว ไม่มีพัดลมนะแต่มันจะมี เสียงตามสายหรือว่า ประชาสัมพันธ์น่ะบอกทางตลอด รถเมล์นะ ถึงวัชรพลกิโลเมตรที่ห้า ป้ายต่อไป หมู่บ้านทหารผ่านศึกเกาหลีอย่างนี้ครับเขาก็จะบอก เกือบทุกคันนะครับ รถปรับอากาศก็เหมือนกัน สายใหม่ๆ เป็นเป็นเป็นรถไฟฟ้านะเขาก็มี เสียงตามสายอย่างเงี้ย ป้ายป้ายต่อไปทองหล่อนะ ป้ายต่อไปสุขุมวิทห้าสิบสี่อะไรอย่างงี้ครับเขาจะบอกเงี้ย นะครับเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะนะครับที่กรุงเทพก็เริ่มทยอยเปลี่ยน แต่ท่านที่อยากประหยัดแปดบาทมันก็ประหยัดนะ รถเอกชนสิบบาทถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถธรรมดารถร้อนนะครับผม รถขสมกแปดบาทถ้าเป็นรถเอกชนนะรถร้อนสิบบาท นะครับ <laughs> แต่อย่างนี้เขาก็ปรับปรุงไปเรื่อยนะครับผม มันก็บางท่านก็บอกว่า ก็ทำเป็นรถแอร์ทั้งหมดนั่นแหละมันร้อนบ้านเราอ่ะ ปรับราคาขึ้นมาหน่อย ก็ให้สิทธิ์นักศึกษานักเรียนผู้สูงอายุแบบผมเนี่ย ผมนั่งรถเมล์ผมไม่เคยใช้สิทธิ์ครึ่งราคานะ แต่ผมไปใช้สิทธิ์ครึ่งราคารถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับรถไฟฟ้าสีชมพูสีส้มสีม่วง นะ แต่แปลกครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียว เขาไม่ให้ครึ่งราคานะ นะครับเขาไม่ให้ครึ่งราคา เป็นเป็นรถสัมปทานของ กรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่า บริษัท เอ็ม อาร์ ที เอ บริษัทลูกของ เอ็ม อาร์ ที นี่แหละเป็นผู้รับสัมปทานบริการเดินรถเขาไม่ลดราคาให้ ก็เราก็ต้องมีวิธีคนกรุงเทพนะเราก็ต้องมีวิธีเดินทาง อย่าง Nai phon ไป ไปที่หัวลำโพง ไปดูหุ่นยนต์วันนี้ไปดูหุ่นยนต์ Nai phon ก็นั่งรถเมล์ไปก่อน เราก็ไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินครึ่งราคา นะครับมันก็ประหยัดขึ้นมาหน่อยนะครับ คือเดินทางไปกลับไม่ถึงร้อยบาทอะ บ้าน Nai phon อยู่รามอินทรา เดินทางไป สัมพันธวงศ์หัวลำโพง เดินทางไปกลับนี่ไม่ถึงร้อยบาทประหยัดไหมครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม แนะนำ อย่าลืม คอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ